สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHM ALLBlue เช่นเคยนะ มาครับมาวันนี้มาพรีวิวเกมนัดที่ 22 ของเชลซีในศึก Premier League นะครับ ก็เชลซีของเราจะเปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ จะเตะกันในคืนวันนี้นะเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับ ก็เป็นไงแฟนๆเชลซีตอนนี้หายเซ็งกันหรือยังสำหรับเกมกลางสัปดาห์นะครับ รอบรองชนะเลิศในศึกคาราบาวครับนะ ก็เชลซีแพ้อาร์เซนอลคาบ้านมา2-3 ก็ต้องทำใจแล้วก็ไปลุ้นต่อในเลกที่ 2 นะครับ ก็หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์ที่จะสามารถพาเชลซีผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปได้นะ ก็ต้องปาฏิหาริย์เท่านั้นและเล่นในบ้านอาร์เซนอล มาว่ากันในศึก Premier League กันดีกว่าในลีกนะ ตอนนี้เชลซีของเราผลงานในลีกค่อนข้างย่ำแย่กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ในลีกนะครับเชลซีไม่ชนะใครมา 5 นัดติดแล้วนะครับ แล้วก็ทุกรายการ 7 นัดเชลซีชนะแค่นัดเดียว แบ่งเป็นเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 3 นะ ก็นัดที่ชนะก็เป็นนัดที่เลียมโรซีเนียคุมนัดแรกนะครับ ที่เจอกับชาลตันใน FA ครับนะ ก็ประเดิมได้สวยนะ แต่ว่าก็ต้องมาเจอของแข็งอย่างอาร์เซนอลเร็วไปหน่อย ก็นี่เป็น เกมลีกนัดแรกของโรซีเนียนะ ก็เจอกับเบรนท์ฟอร์ดที่ตอนนี้โอ้โหฟอร์มแรงมาก เบรนท์ฟอร์ดนะครับตอนนี้อยู่อันดับ 5 ของตารางคะแนนนะ 5 นัดหลังสุดนี่ชนะไป 4 เสมอแค่ 1 ไม่แพ้ใครเลยนะในลีกเบรนท์ฟอร์ด 5 นัดหลังสุด ก็ต้องบอกว่าเชลซีเจองานยากเข้าแล้วนะ แต่ว่านัดนี้เล่นในบ้านเชลซีของเราก็ต้องจัดเต็มแล้วล่ะ นัดนี้ในลีกนะครับ ก็ต้องทวงหาชัยชนะนัดแรกในลีกของโรซิเนียให้ได้ ก็ต้องมารอลุ้นรอเชียร์กันนะครับ ก็ก่อนจะไปพรีวิว 11 ตัวจริงกันนะครับ ก็ขออัปเดตข่าวก่อนนะ ก็ มีรายงานว่าฟากุนโดโบนาเต้นะครับย้ายไปเซ็นสัญญากับลีดยูไนเต็ดแล้วนะ ก็เมื่อประมาณเมื่อวันก่อนนะ ก็มาดู 11 ตัวจริงของทั้งเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เชลซีกันดีกว่านะครับ ก็มาเริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้านเชลซีนะ ผู้สกอร์ให้เป็น 4-2-3-1 นะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะ แบ็กซ้ายจะเป็นมาร์คคูเรย่านะครับ ผู้กองหลังจะเป็นเวลลี่โฟฟาน่าจับคู่กับเทเวอร์ชาโรบานะ ส่วนแบ็คขวาก็จะเป็นลิเจมนะครับ แต่ว่าลิเจมนี่ต้องเช็คฟิตนะว่าสามารถลงได้ไหมนะ ผู้กลางก็จะเป็นอังเดรซานโตจับคู่กับมอยเซสไกเซโดนะครับ ตัวรุก3ตัวจะเป็นเปโดเนโตนะครับเอนโซเฟอร์นันเดสแล้วก็โคพาเมอร์นะ ก็ฮูสกอร์ให้โคพาเมอร์เล่นเป็นปีกขวาเลยนะ ส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นเจาเปโดนะครับ ก็ 11 ตัวจริงชุดนี้ก็จะออกมาคล้ายๆนัดที่เจอกับอาร์เซนอลในคาราบาวครับนะ ก็นัดนี้คิดว่าคนที่น่าจะไม่ได้มีรายชื่อใน 11 ตัวจริงอาจจะเป็นโคพาเมอร์กับลีเจมนะครับ เพราะว่า 2 คนนี้ยังต้องเช็คฟิตนะ ก็กองกลางก็อาจจะเป็นเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับยืนเป็นเบอร์ 10 แล้วก็อังเดรซานโตสจับคู่กับไกเซโดนะ ส่วนปีกซ้ายปีกขวาคิดว่าเอสเตวาลมีโอกาสจะได้ลงเป็นตัวจริง แล้วก็ปีกซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นอาริฮันโดกานาโชนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามีโอกาสที่ปีกซ้ายจะออกเป็นกานาโชแล้วปีกขวาเป็นเปโดเนโตนะ เพราะว่ากานาโชในลีกนัดล่าสุดนี่ลงไปยิง 2 ประตู ต้องบอกว่าเป็น 2 ประตูที่สามารถช่วยต่อลมหายใจให้เชลซีได้ในเลก 2 ก็เป็น 2 ประตูที่ไม่ทำให้เชลซีของเราตามหลังอาร์เซนอลแบบ ห่างประตูห่างเยอะไปนะ ก็ห่างกันแค่ประตูเดียวนะ ก็ถ้าเกิดเลก 2 เชลซีเราสามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้สัก 2 ประตู ก็อาจจะสามารถพลิกล็อกเข้ารอบเข้าชิงได้นะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะอาร์เซนอลนี่ค่อนข้างยาก ก็ต้อง รอลุ้นกันอีกที แต่ว่ามาว่ากันในลีกก่อนดีกว่านะครับ ส่วนหน้าเป้านี่มีโอกาสที่จะเป็นเลียมดีแลบนะ เพราะว่านัดล่าสุดดีแลบนี่อาจจะป่วย แต่ว่าต้องรอดูว่าจะหายป่วยทันไหมนะ มีโอกาสที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนกันนะเลียมดีแลบในยุคของโรซีเนียนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ส่วน ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผู้สกอร์ให้เป็น 4-2-3-1 เหมือนกันนะ ผู้รักษาประตูจะเป็นเควินเคเดเฮอร์นะครับ แบ็คขวาก็จะเป็นไมเคิลคายโยเด้นะ ส่วนคู่ข้างหลังก็จะเป็นคริสโตเฟอร์เอเยอร์นะครับ จับคู่กับนาธานคอรินนะ ส่วนแบ็คซ้ายก็จะเป็นริโก้เฮนรี่นะครับ คู่กลางก็จะเป็นวิตาลี่ยาเนลนะครับ จับคู่กับเยเฮอร์ยาโมริอุกนะครับ ส่วนตัวรุก3ตัวก็จะเป็นดังโกอูตาร่านะครับ มาติยัสเยนเซ่นนะ แล้วก็เควินชาเดอร์นะครับ ส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นไอโหดอีกอเดียโก้นะ ก็ตอนนี้อีกอเดโก้เป็นรองดาวซันโวนะครับ ยิงไปทั้งหมด 16 ประตูแล้วนะ ก็โอ้โหตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดนี่ฟอร์มแรงมาก เชลซีเรานี่อย่างซวยเลยมาเจอเบรนท์ฟอร์ดในสภาพทีมที่ต้องบอกว่าโหด พูดได้คำเดียวว่าโหดมากสำหรับเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้ นะครับ ก็หวังได้อย่างเดียวตอนนี้หวังที่จะไม่โดนประตูเร็วนะสำหรับเชลซี ถ้าเกิดโดนประตูเร็วเมื่อไหร่นี่เชลซีเรากลับมายากทุกทีนะ ช่วงหลังๆนี่เชลซีเราโดนยิงนำก่อนนี่แทบจะกลับมาแทบจะไม่ได้ เต็มที่คือเสมอเท่านั้นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะออกเสมอกันนะนัดนี้ ผมฟันธงว่านัดนี้อาจจะออกเสมอ อาจจะเสมอ 2-2 หรือไม่ก็1-1นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นเกมที่อึดอัดพอสมควรนะ ถ้าเกิดเบรนท์ฟอร์ดได้ประตูขึ้นนำเร็วนี่เขาน่าจะรับแล้วก็แบบว่าอุดแล้วก็รอสวนนะครับ ส่วนเชลซีนี่ ถ้าดูจากการเล่นในตอนที่เจอกับอาร์เซนอลเมื่อกลางสัปดาห์ คิดว่าเกมรุกนี่ ดูดีนะ แต่ว่าเกมรับนี่คือแบบโอ้โหรั่วมาก ต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้เชลซีกองหลังนี่แทบจะ อ่อนที่สุดในลีกแล้วนะ ผมคิดว่า ก็มกรานี้มีข่าวว่าจะเสริมกองหลังเพิ่มอีกคนนึงนะ เป็นกองหลัง อาจจะไม่ได้ตัวเด่นตัวดังนะ อาจจะเป็นแบบ เสริมดาวรุ่ง หรืออาจจะเป็นตัวที่ใกล้จะหมดสัญญานะครับ ซึ่งมีข่าวกับมาคอสเซเนซี่อยู่นะ ก็ตัวนี้คิดว่าถ้าเกิดได้มาก็น่าจะช่วยกองหลังได้พอสมควร นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมนะครับ มาดูตัวเจ็บกันหน่อยนะ ทางฝั่งเชลซีนี่โอ้โห เจ็บพึบ เช็คฟิตพึบ รีวาโควิลนะครับยังเจ็บอยู่นะโรมิโอลาเวียก็ยังเจ็บอยู่นะ แล้วก็มิคาโดมูดิกนี่หายไปเลย ติดโทษแบนไปนะครับ ตัวเลียมดีแลบกับกิทเทนนี่ต้องรอเช็คว่าอาการป่วยจะหายหรือยังนะครับ ซึ่งนัดล่าสุดนี่หายไปทั้งคู่เลยนะ ส่วนลิเจมพาเมอร์และมาโลกุสโตนี่ก็ต้องรอเช็คฟิตนะครับ ว่าจะสามารถลงได้ไหมนะ ก็ประมาณนี้นะครับของเชลซี ส่วนตัวเจ็บของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก็จะมีฟาบิโอคาวาโยนะครับ จอร์จดาซิวา อันโตนีมิลัมโบนะครับ ส่วนจอร์แดนไฮเดอร์สันนี่รอเช็คฟิตนะ แล้วก็ แฟรงค์ออเยกาไป รับใช้ทีมชาตินะครับ ในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวเจ็บของทั้ง 2 ทีมนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการพรีวิว 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง OHM ALLBlue ด้วยนะครับ ก็ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ